ต้นต่อไปมัคควาลังสรรค์ค่ะ ไม่ได้เป็นไม้แลแต่เป็นบอนสีที่แอดมินชอบให้ใส่น้ำธรรมดาค่ะ
ต้นนี้น่าเก็บมากๆเลย เวทมรกตนะคะ นี่เขาด่างแล้ว แล้วโตมากแล้วด้วย
สูตรที่เราคิดว่าดีที่สุด ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินช่องคุณต้นไอทีก็จะนำพี่ๆมา เปลี่ยนกระถางต้นไม้นะคะ ตอนนี้แอดมินได้ ได้ต้นไม้เข้าสวนมาค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะ อันนี้น้องมาก็แข็งแรงมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกระถางกันเลยนะคะ ดินที่ปรุงไว้นะคะ จะขึ้นตาม อ่า ส่วนผสมจะขึ้นตามในคลิปเลยนะคะ พี่ๆค่ะ ใส่กาบมะพร้าวลงไปก่อนนะคะ อย่างที่บอกค่ะ มะพร้าวเนี่ยยังไงก็ต้อง เอ่อ แช่นะคะ แช่น้ำไว้ เพราะมีสารแทนนินนะคะ สารแทนนินอยู่ในมะพร้าว ถ้าเราไม่แช่นะคะ จะทำให้ต้นบอนสีของเราหรือต้นไม้นะคะ ที่เราปลูกเนี่ยค่ะ มีใบเหลืองได้นะคะ อ่า มาดูกระถางแรกกันเลยนะคะ วันนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะพี่ๆ ต้นแรกนะคะ หมอสีน้อยนะคะ เวลาโตขึ้นเนี่ยเขาจะสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนกระถางแล้วค่ะ เพราะว่าแอดมินมองว่าน้องอยู่ในกระถางสีน่าจะ ไม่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  ไม่แฮปปี้เท่าไหร่นะคะ เขาโตแล้ว และอีกอย่างหนึ่งนะคะ พี่ๆ ต้นนี้นะคะ สามารถที่จะเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ค่ะ อ่า เดี๋ยวเรา เอาดินออกเลย
ต้นที่สององคุริมานค่ะ
ต้นนี้จะเป็น ต้นนี้น่าเก็บมากๆเลย เวทมรกตนะคะ นี่เขาด่างแล้ว แล้วโตมากแล้วด้วย ตอนนี้ก็มี เอ่อ มีใบออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ จริงๆ นี่เขาก็เริ่ม เริ่มกัดสีแล้วนะคะ เริ่มด่าง สีแดงๆมาแล้วค่ะ โอเค ต้นต่อไปนะคะ
เบญจรงค์น้ำทองค่ะ สำหรับบอนสีเบญจรงค์น้ำทอง น้องจะมีความด่างสวยมากๆเลยค่ะ มาเปลี่ยนกระถางกันเลย ต้นต่อไปมัคควาลังสรรค์ค่ะ ไม่ได้เป็นไม้แลแต่เป็นบอนสีที่แอดมินชอบค่ะ เวลาน้องโตเขาจะกัดสีสวยอย่างมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่แอดมินเก็บบอนสีที่ แอดมินชอบเป็นการส่วนตัวค่ะ บอนสีที่แอดมินเก็บค่ะ ไม่ได้เป็นไม้แรนะคะ แต่ก็มีความสวยงามค่ะ อย่างเช่น องคุลิมาน ท้าวรำไพนะคะ หมอสีน้อย มัคควานรังสรรค์ นราทัศน์ เวทมรกต พรหมพิมาน เพชรสุวรรณโชค กระบี่นายร้อย พรเจ้าสัว และบอนสีนพเก้า มีอีกหลายต้นมากมายเลยค่ะพี่ๆ สำหรับสเต็ปต่อไปค่ะ เป็นการอนุบาลบอนสีเบบีที่เรารับเข้าสวนค่ะ เป็นวิธีและเทคนิคง่ายๆ ก็คือการอบนั่นเองค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่ติดตามคลิปช่องคุณต้นไอทีจะเห็นว่าวิธีการอบเนี่ยค่ะ เป็นเทคนิคในการปลูกบอนสีที่ดีมากๆ และก็ทำง่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีที่เป็นเบบีหรือบอนสีที่เราต้องการเร่งเพื่อให้เขาเป็นแม่พันธุ์ สามารถใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะ ไปค่ะ เราไปอบกันเลย เทคนิคอีกอย่างนะคะสำหรับการอบค่ะ ถ้าเป็นบอนสีที่เป็นเบบีที่จานรองให้ใส่น้ำธรรมดาค่ะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรทั้งสิ้น แต่ถ้าเป็นบอนสีที่เราต้องการเร่ง เพื่อที่จะให้เขาโตและเป็นแม่พันธุ์ เราจะต้องใส่ปุ๋ย สูตรที่เราคิดว่าดีที่สุดนะคะ ลงไปที่จานรองค่ะ และปิดไว้เลยนะคะ เป็นเวลาประมาณ สี่ สัปดาห์หรือ หนึ่ง เดือนค่ะ เทคนิคนี้นะคะ เป็นเทคนิคที่แอดมินช่องคุณต้นไอทีได้ลงมือทำจริง แล้วก็ได้มา จากประสบการณ์จริงนะคะ ก็เลยเอามาแชร์ให้กับพี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
หากคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่ๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ฝากกดติดตาม เพจคุณต้นไอทีบอนสี และช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีเช่นกันค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ